มีน้อง เอฟ ซี สองคนเนี่ยเขาบอกว่าให้ผมรีวิวกิจกรรมใหม่หน่อยคือเขาไม่ผ่านด่านกันนะคิดว่านะโอเคมาหันทำการรีวิวให้แล้วกันปะก็จะมีแบบว่านี่ท้าสู้ด่านคูณสองนะคือได้แค่คูณสองมาเนาะแล้วก็ก็จะมีกิจกรรม Summer Carnival นะเป็นการนำ quest เพื่อได้รับของนะคือเป็นการได้เพชรมาด้วยเนาะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะโอเคมากิจกรรมหลักๆเลยเนี่ยคืออันนี้เลย Summer Event มาก็จะมีแบบมี Water Ice นะเป็นกิจกรรมที่ผมโคตรชอบนะในคนคือฝึกความจำได้ด้วยไงคือเป็นการแบบว่าจำไอศครีมเนาะแล้วก็กดให้ตรงตามที่เราต้องจำอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นให้ดูเต็มๆเลยแล้วกัน
Okay.
ส่วนบีวอลเลย์บอลเนี่ยคือเป็นการตบวอลเลย์บอลเหมือนกันเนาะโอเคมาแล้วก็ Limited Shop เนี่ยเป็นการแลกของเหมือนกัน นี่นะเศษเขาจะมาเนาะโอเคมาผมแลกโชว์เลยแล้วกันหนึ่งเศษเนาะโอเคได้มาแล้วอีกประมาณนิดนึงผมก็ได้ตัวมาละว่าเข้ารีวิวพร้อมกันเนาะตัวนี้แหละที่ผมคิดว่าคงไม่มีใครผ่านอ่ะอันเนี้ย
Okay.
Summer Carnival X Post เนี่ยมาด่านนี้เป็นง่ายๆทุกคนเป็นการแบบว่ามันจะมีคำใบ้อยู่ในบทสนทนาทุกคนถ้าใครไม่รู้อังกฤษจริงๆก็ใช้ Google แปลได้เนาะมันด่านที่หนึ่งนะก็จะเป็นการแบบว่าที่ผมไปดูเขามานะคือเขาจะทำการโจมตีพจมะให้ตายก่อนเนาะมาเห็นไหมมันจะมีบทสนทนามาเนาะ It's the Summer Festival เฮ้ยคนไม่เก่งอังกฤษอ่านอังกฤษนี่มันดีจริงเลยนะ <laughs> นี่ฮะทุกคนโอชิวาวูดนะเนี่ยเห็นไหมชื่อโฮจามานะโอเคมา Electric Ball ไปนี่ล่ะโอเคเนาะเกือบตายแล้วหนึ่งตัวมา Electric Ball ซ้ำต่อไปโอเคนะเพื่อความไม่ประมาทคือเราต้องฆ่าโฮจามาให้ตายมาทีนึงโอเคตายแล้วเราก็ชนะไปหนึ่งตัวโอเคด่านแรกถือว่าสบายนะมาด่านที่สองต่อไปได้เสียมาโหถือว่าเป็นการประหยัดเหรียญได้เลยเนี่ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่มันจามารุใช่ไหมโฮจามารุไม่น่าใช่นะผมไม่รู้เรื่องตัวละครนี้เลยคือผมไม่ได้หาข้อมูลมาขออภัยนะมามาเอออะไรเนี่ยเลื่อหนึ่งอย่างเหรอเลื่อหนึ่งอย่างทูทูอย่างฮะทูเออชีดอะชีบูแล้วกันมาเป็นการรวบรวมน้ำนะประมาณนี้เฮ้ยมันตีเราสองเมื่อเลยเฮ้ยมันตีเราสองเมื่อเลยนะเข้าผมอาพีขออภัยนะทุกคนคือผมไม่เก่งอังกฤษเนาะมาจะมาตีมาแล้วท่าแรกอือหือไม่ธรรมดาเลยนะนายน่ะไล่ตีคืนไปเฮ้ยมีห้าสิบไล่ตีด้วยเหรอนี่เป็นตัวที่น่าสนใจดีนะควาเจ็ตเอาไปกินซะอืมก็เกือบตาเรื่องเนี่ยผมคิดว่าต้องฆ่าโฮจามาแหละนะใช่มีทางเดียวแล้วมีตัวเดียวนะมางั้นไล่ตีคืนไปเรียบร้อยตายเนาะแล้วก็ชนะผ่านง่ายได้นะทุกคนคือปัจจัยหลักเนี่ยที่ผมดูมาคือต้องโจมตีโฮจามานะได้เสร็จมาสิบแปดแล้วเนาะมาโอ้แต่อันนี้อะไรเนี่ยไม่มีโฮจามาด้วยผมจะผ่านได้ไหมเนี่ยเออแล้วมันมีตัวมาให้เลือกด้วยเนาะนูคาริโอตัวนี้มาไลโคมาสตันหน่อยแล้วก็เกงก้ามาล้วงหลังแล้วก็จิไอมาแช่แข็งแล้วก็ตัวนี้มาบัฟโอเคมาอันนี้อะไรอีกเนี่ยโอชาวาลีคิงแบทเทิลอะไรอะไรเนี่ยโอ้ไม่รู้ครับทุกคนเราขอทำการสู้นะมาได้ถิสตอม โหแทบไม่เข้ามาลาโช Shadow Energy ไปเฮ้ยแล้วมันต้องโจมตีตัวไหนล่ะทีนี้รีบไปเออง่วงนอนแล้วไงไปนอนตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนเหยียบหรอกมาเออเดี๋ยวนะเอนเต้โจมตีฝั่งเราเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราบังคับฝั่งนั้นให้มันตีฝั่งเราเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเนี่ยฮะ เราบังคับให้ฝั่งนั้นมันตีฝั่งตัวเองเหรอ วิสปีไปใส่เอนเต้ไป แล้วเคซิเลียก็มูลไลให้กับตัวนี้ไปที่มันเลือดเต็มอยู่เนาะมา นี่ไงล่ะโอ้โหแค่ไม่เข้ามากลัวไปไปโอเคถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโจมตีกันไปโดยดีนะมาเนาะทีมตัวเองด้วยไง โอเคไม่ใช่แข่งทั้งตัวแล้วก็ Smoke Punch ไป ต่อยใส่ลิงโอ้โหเอาแรงเอาเรื่อง Electric Shock ไป อืม เก่งกล้าเราติด stun ไปนะมาอัลติเมเบิล แล้วมาซะคิงกอริล่าพันช์โอ้โหไซตามะวะเนี่ยไซตามะวะเนี่ยน่าใช่นะทุกคน ไซตามะต่อแรงจังเลยนะ นั่นน่ะคือรู้สึกไซตามะใช่ไหมเป็นไงภูเขาไฟปะทุ เอาตาเหรอ เราแพ้ดิ นั่นไงว่าแล้วเชียวคิดว่าตามที่ผมทฤษฎีผมนะคือน่าจะโจมตีฝั่งตรงนู้นเนาะ ใช่ใช่น่าเป็นไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวค่อยมาต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาต่อที่หลังเนาะแล้วนี่อะไรอ่ะต้อง complete quest ก่อนโอเค โอ้ยังไม่ได้เหรออ๋อนึกว่าได้มาแล้วโอเคไม่เป็นไรทุกคนงั้นไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยว Ice Water Ice เนี่ยคือผมจะมาทำการทดสอบแน่นอนไม่ใช่ทดสอบดิผมจะทำการเล่นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือมีความหลังกับกิจกรรมนี้ด้วยนะส่วนวอลเลย์บอลเนี่ยผมก็ ก็ดีนะแต่ว่ามันมีตัวละครให้เล่นน้อยไปหน่อยเนาะโอเคงั้นนี่เราไปก่อนฮะสวัสดีครับ